โอ้ย
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า
อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ส่งผลให้ภัยแล้งมาเยือนเร็วและทวีความรุนแรงมากขึ้น ประชาชนอดอยากขาดแคลนน้ำและอาหาร ซึ่งหากปีใดที่ไม่มีพายุเคลื่อนผ่าน ก็จะก่อให้เกิดความแห้งแล้งรุนแรงมากขึ้น อันเนื่องมาจากฝนทิ้งช่วงยาวนาน นอกจากฝนที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ที่ทำให้เกิดภัยแล้งได้อีก นั่นคือ หนึ่ง สภาวะอากาศในฤดูร้อนที่ร้อนมากกว่าปกติ สอง การพัดพาของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ สาม ความผิดปกติของตำแหน่งร่องมรสุม ทำให้ฝนตกในพื้นที่ไม่ต่อเนื่อง สี่ ความผิดปกติ เนื่องจากพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยน้อยกว่าปกติ ห้า การเปลี่ยนแปลงความสมดุลของพลังงานที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ เช่น การเผาพลาสติก น้ำมัน และถ่านหิน ทำให้เกิดรูโหว่ในชั้นโอโซน
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
อ่าครับสวัสดีครับ
อ่า บ่ทราบว่าอ่า ปีนี้เป็นไดน้อข้าวน้ำซ้ำปลา
โอ้ย ข้าวบ่ไหวเลยครับ ตายแล้งหมดเลย
เป็น
หลาย
เป็น
เหลือส่ำนี้ล่ะ
อันเป็นตาได้กินบ่น้อปีนี้
เหลือส่ำเห็นเห็นนี่ล่ะ บ่ได้เลย
อืม
หมดนา
เบิดนาเหลือสามต้นนี่บ่ครับ
เหลือสามต้น เฮ็ดมาหมดปี นาห้าไร่
เห็นว่า
พ่อเหลือสามต้นนี่ล่ะ
สามต้น
สามต้น
แล้ว
ครอบครัวพ่อมีเจ็ดคน
เอาไปให้เอาไปให้ไก่บ่ครับ
แล้วเจ้า
ครอบครัวพ่อครอบ
มึงมายังไง เหลือไปให้ไก่บ่ครับนี่
ให้ให้ลูกให้เมียพ่อนี่ล่ะ
เป็น
เจ็ดคนลูกลูกสาวสามคน
หนึ่งสองสามคน
ลูกชายสอง เมียอีกสอง
เขาไปทางเบิดได้นะครับลูกเต้าเขาคือบ่มาเบิ่งไร่เบิ่งนาซอยพ่อคุณพ่อ
โอ้ย มีแต่พ่อล่ะเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ลูกก็ได้ผัวได้เมียก็พากันไปอยู่กรุงเทพหมดแล้ว
อืม
คนเจ็ดคนแปดคนจะกินเลี่ยมได้ล่ะครับคุณพ่อ กินอิ่มกัน
ก็เอาไป ต้มต้มใส่น้ำหลายๆ พอได้ซด
อันอันนี้นี่มาขุดอีปูครับนี่
อันนี้ก็เออแม่น
มาขุดมาคุณพ่อมาขุดปูบ่ครับ
บ่พ่อมาเบิ่งเบิ่งนาเบิ่งนี่นั่งเฝ้าข้าวย้านขโมยมาลักข้าว
ผมว่าปลาถิ่มนะครับสิมาเบิ่งเอาหยังนี่ครับ มันบ่มีอิหยังสิได้เลยครับ
อันนี้มันชีวิตของครอบครัวพ่อได้สามต้น
เอาอั่น เก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวปีต่อไปบ่ครับนี่
แม่นต้องแบ่งเป็นเก็บเป็นพันธุ์ข้าวนำเอาไว้กินนำไว้ขายนำ
อีปูได้หลายปานใดล่ะครับ
ต้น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 นี้ไว้ต้นนี้ไว้กิน ต้นนี้เป็นพันธุ์ข้าวต้นพู้นไว้ขาย
โอ้แล้งคักนะพ่อปีนี้
อืม
ได้หลายบ่อีปูคุณพ่อ
อีปูก็บ่ทันได้ไปขุด
โอ้เนาะ ชาวไร่ชาวนาปีที่แล้วก็น้ำได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมบ่คุณพ่อ
น้ำท่วมปีที่แล้วก็
น้ำท่วมบ่ได้หยังพอต้น
บ่ได้หยังบ่ได้จักต้นเลยนั่น
โอ้
ปีนั้นปีนี้ยังดีกว่าปีนั้นเด้ได้สามต้น
<laughs> สามต้น
แต่มันเป็นภัยแล้งนั่นแหละ
ภัยแล้ง
ภัยแล้ง
โอ้เขาว่า ภัยแล้งดีกว่าน้ำท่วมเลยคุณพ่อ
ก็ดีกว่าเห็นบ่ล่ะเหลือสามต้นเด้
เหลือสามต้น
น้ำท่วมพอบ่เหลือหยังเลย
เอา
เอา
บ่เหลือหยังแล้วเอาพันธุ์ข้าวไสมาปลูกล่ะคุณพ่อ
เออแม่น
ผมว่าอัน จั่งซี้บ่อันที่นานี่ ขายให้ผมซะ
อันนี้มาหาซื้อที่บ่เนี่ย
เอ้าผมสิสร้างหอพักเด้ เขามีมหาลัยอยู่นี่